เอางี้เลยนะ เอาแบบเม็ดเดียวติดเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะแต่เราต้องโยนพลอยก่อน7 รอบอะดิมันเป็นประเด็นอย่างนั้นนะครับต้องโยนปะ โยนอาวุธแล้วกันโยนอาวุธแล้วกันโยนอาวุธแล้วกัน1 2 3เก็บไปติดละ3 4 5 6 7นะกูว่าติด แต่ซ่อมก่อน เรียบร้อยศูนย์ปิด stream เลิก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 ไม่ต้องเล่นพอ ข่วยเอ้ย เอาละวันนี้กูต้องบวก7แล้วล่ะวันนี้แหละกูแต่งแบบนี้กูต้องบวก7แล้วจังหวะเนี้ย ต้องบวก7แล้ว พี่แบบว่าอยากแบบอยากเป็นสุลต่านอะ แต่พอเอาไปเอามาแม่งตื่นมาแม่งยาเฉียวอะอยากวะ
กูชิเบล
สวัสดีครับพี่
งูมันเลื้อยเข้ามา
อ๋อ อยากออกไปเตะหน้าเมีย สุดท้ายเมียน้อยก็ไม่เข้าใจ กูร้องข้ามคีย์ด้วยเป็นไงอะ เอาเลยไหมล่ะ เอาเลยป่ะเอาแม่งเลย ว่าเม็ดเดียวติด แดง แม่แดงเชีย แดงเชีย